สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักวิธีการประเมินมูลค่าหุ้นแบบ DDM นะครับหรือว่า Dividend Discount Model จะเป็นในรูปแบบไหนนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ โอเคครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับวิธีการประเมินมูลค่าหุ้นแบบ DDM นะครับหรือว่า Dividend Discount Model นะสำหรับ Dividend Discount Model นะครับก็เป็นการประเมินมูลค่าหุ้นโดยการลดเงินปันผล ซึ่งการประเมินมูลค่าหุ้นแบบ DDM นะครับก็จะเป็นการแสดงถึงมูลค่าหุ้นของตัวนั้นๆ โดยที่ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับกิจการอื่นๆ หรือหุ้นตัวอื่นๆเลยนะครับสำหรับวิธีการประเมินหุ้นแบบ DDM นะครับหรือว่า Dividend Discount Model นะก็จะแบ่งวิธีออกเป็น 3 วิธีหลักดังนี้ 1. การประเมินมูลค่าหุ้นแบบสมมติว่าเงินปันผลไม่เติบโต 2. การประเมินมูลค่าหุ้นแบบสมมติว่าเงินปันผลมีการเติบโตด้วยอัตราคงที่ 3. การประเมินมูลค่าหุ้นแบบสมมติว่าเงินปันผลมีการเติบโตด้วยอัตราไม่คงที่ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดในแบบที่ 2 นั่นก็คือการประเมินมูลค่าหุ้นแบบสมมุติว่าเงินปันผลมีการเติบโตด้วยอัตราคงที่นะครับ การประเมินมูลค่าหุ้นแบบสมมุติว่าเงินปันผลมีการเติบโตด้วยอัตราคงที่นะครับ ก็จะมีสูตรคำนวณดังนี้ P เท่ากับ D คูณวงเล็บเปิด1บวก G วงเล็บปิด หารด้วย K ลบ G D ก็คือจำนวนเงินปันผลในปีล่าสุดที่ผ่านมา G ก็จะแทนการเติบโตของเงินปันผลนะครับ ซึ่ง G ก็จะมีสูตรย่อยลงไปอีกก็คือ G เท่ากับ ROE คูณวงเล็บเปิด1ลบ Payout วงเล็บปิดนะครับสำหรับ ROE นะครับก็คืออัตรากำไรสุทธิต่อส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ ซึ่งผมก็เคยเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังหลายครั้งมากๆเลยนะ เวลาที่ผมพูดเกี่ยวกับหุ้นต่างๆ อะไรพวกนี้ ส่วนสำหรับสมการ1ลบ Payout นะครับ มันก็จะมีความหมายว่าจำนวนเงินกำไรที่เหลือจากการจ่ายปันผลออกไปแล้ว ซึ่ง Payout มันก็จะมาจาก Payout Ratio นะครับ มีความหมายว่าอัตราการจ่ายปันผลต่อกำไรสุทธิ ให้เรามองเลข 1 เป็น 100% นะครับ ในส่วนของ Payout Ratio เนี่ยก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ในการจ่ายปันผลเมื่อเทียบกับกำไรสุทธินะเขาก็จะเอา100เนี่ยมาลบกับเปอร์เซ็นต์ของ Payout Ratio นะครับ มันก็จะได้ค่า1ลบ Payout Ratio นั่นเองนะครับ หรือว่ากำไรที่เหลือจากการที่จ่ายปันผลออกไปแล้ว อันนี้ก็คือสมการย่อยของ G นะครับ หรือว่าการเติบโตของเงินปันผลนั่นเอง ต่อมาก็มาถึงตัวแปรอันสุดท้ายนะครับ ก็คือตัว K นะ ก็จะมีความหมายว่าผลตอบแทนที่คาดหวังว่าจะได้รับจากการลงทุนต่อปี ซึ่งอันนี้นะครับเราก็จะเอาในส่วนของผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลแบบ 10 ปี กับผลตอบแทนของตลาดหุ้น 10 ปีถึง 40 ปีมาคำนวณนะครับ มันก็เลยจะมีสูตรคำนวณย่อยดังนี้ K เท่ากับ RF บวกวงเล็บเปิด RM บวก RF วงเล็บปิด แล้วก็คูณด้วยเบต้า ซึ่ง RF ก็คือผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลแบบ 10 ปี ส่วน RM นะครับก็คือผลตอบแทนของตลาดหุ้น แล้วก็ในส่วนของเบต้าก็จะเป็นตัวเลขเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้น เมื่อเทียบกับการเคลื่อนที่ของตลาดหุ้น อย่างเช่นเซ็ตขึ้นไป 1% หุ้นขึ้นไป 0.5% อะไรประมาณนี้นะครับเมื่อเราหาค่า D ค่า G แล้วก็ค่า K ได้แล้วนะครับเราก็จะมาพอร์ตตามสมการที่ผมกล่าวไปข้างต้นก็คือ P เท่ากับ D วงเล็บเปิด 1 บวก G วงเล็บปิดหารด้วย K ลบ G นะครับ เพียงแค่นี้นะครับเราก็จะได้มูลค่าหุ้นพื้นฐานในแบบ dividend discount Model หรือว่าแบบ DDM นั่นเองสำหรับสูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรที่ค่อนข้างอนุรักษ์นิยมมากๆเลยนะด้วยความที่เขาจะคิดมูลค่าจากแค่เงินปันผลเท่านั้น ซึ่งมันเหมาะกับหุ้นที่มีการจ่ายปันผลที่ค่อนข้างคงที่นะครับอาจจะเป็นการเติบโตแบบคงที่ไม่มีการเติบโตแบบหวือหวาอะไรอย่างนี้นะครับก็จะใช้สูตรนี้ในการคำนวณได้ค่อนข้างง่ายนั่นเอง แต่ในความเป็นจริงนะครับสำหรับการลงทุนในหุ้นนะผลตอบแทนของหุ้นมันก็ไม่ได้มีแค่เงินปันผลอย่างเดียวนะครับมันก็ยังมีในส่วนของส่วนต่างราคาด้วย เพราะฉะนั้นการประเมินราคาหุ้นแบบ dividend discount model ก็อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ทั้งหมดนะครับเราก็อาจจะต้องไปใช้เครื่องมืออื่นๆมาช่วยในการประเมินราคาหุ้นด้วยเช่นกัน เพราะว่าถ้าเราประเมินหุ้นจากการใช้ dividend discount model อย่างเดียวนะครับเราก็จะได้มูลค่าหุ้นที่ค่อนข้างต่ำมากๆเลยนะซึ่งกว่าที่ราคาหุ้นจะลงมาต่ำได้ขนาดนี้นะครับบางทีมันก็อาจจะเป็นไปได้ค่อนข้างยากนะดังนั้นเราก็อาจจะต้องใช้ตัวอื่นนะครับมาช่วยประเมินด้วยนั่นเอง อย่างเช่นพวกค่า PE ค่า PBV อะไรอย่างนี้นะครับโอเคครับนี่ก็คือการประเมินมูลค่าหุ้นในแบบ dividend discount model นะครับหรือว่า DDM นั่นเอง ซึ่งผมเองนะครับก็มีโอกาสได้ลองไปคำนวณจากสูตรต่างๆเหล่านี้แล้วนะครับ ก็เลยมีโอกาสได้ลองเอามาทำใน Excel นะ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเอามาแชร์ให้เพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูบ้างดีกว่านะครับเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนั่นเองนะ ก็เลยทำเป็นลิงก์นะครับให้เพื่อนๆสามารถไปดาวน์โหลดได้เลยนะ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนี้นะครับในรายละเอียดของคลิปนะ ก็ลองมากดเข้าไปดาวน์โหลดดูแล้วกันนะครับ แล้วก็สำหรับวิธีการใช้งานนะครับ ผมก็ทำไว้ในอีกชีตหนึ่งนะ เพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ มันก็จะมีในส่วนเว็บไซต์นะครับที่เราจะเข้าไปเอาข้อมูลมันมีเว็บไซต์อะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถเข้าไปดูตรงนั้นได้นะครับ ว่าผมเข้าไปเอาข้อมูลจากเว็บไซต์ไหน ไปเอาจากส่วนไหนอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของค่า RF แล้วก็ RM นะครับ ผมก็ได้พอร์ตเข้าไปใน Excel แล้วนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นค่านี้นะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะลองเข้าไปดูในรายละเอียดนะ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ต่างๆไว้ข้างล่างคลิปนี้แล้วกันนะครับอ๋อแล้วก็อีกอันนึงนะครับในส่วนของค่า G นะ โดยปกติแล้วนะครับค่า G เขาจะอยู่ประมาณ 1-7% นะ ถ้าเกิดว่าค่า G ของหุ้นที่เราเอามาประเมินนะครับมันเกิน 7%ขึ้นไปหรือว่าเลย 10%ขึ้นไปนะ จนทำให้ราคาที่เหมาะสมนะครับมันกลายเป็นติดลบอะไรประมาณนี้ ก็ให้เรามาดูราคาที่เหมาะสมใน 3 ช่องนี้แทนนะครับ ซึ่งก็จะมีค่า G ทั้งหมด 3 ค่านะ ก็จะมีค่า 3% 5% แล้วก็ 7% 3% ก็คือโตขึ้นมาพร้อมๆกับค่า GDP ของประเทศไทยของเรานะครับ 5% ก็คือโตขึ้นมามากกว่าค่า GDP ของประเทศไทยของเรา 7% เนี่ยก็คือโตแบบขีดสุดเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆมีคำถามมีอะไรก็สามารถแอดมาถามผมได้ใน inbox นะครับของแฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะสอบถามมาได้เลยนะครับผมยินดีที่จะตอบนะหรือว่าเพื่อนๆอาจจะทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปตอบเหมือนกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดแชร์ไปเพื่อนๆละกันนะครับให้เพื่อนๆคนอื่นเข้ามาลองใช้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับก็ลองเอาไปใช้เล่นๆกันดูนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะอย่างที่ผมได้กล่าวมาตั้งแต่ต้นคลิปมาจนถึงท้ายคลิปนี้นะครับก็คือการประเมินหุ้นแบบ dividend discount model นะหรือว่า DDM นะครับมันก็เป็นเพียงแค่วิธีการประเมินหุ้นในอีกรูปแบบหนึ่งเท่านั้นนะครับดังนั้นเราได้การประเมินจากตรงนี้ไปแล้วเราควรที่จะไปประเมินในอีกรูปแบบหนึ่งเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับไม่ใช่ว่าใช้วิธีการนี้อย่างเดียวเลยอะไรประมาณนี้มันก็ไม่ถูกนะครับโอเคลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูอีกทีละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย